สวัสดีค่ะทุกคนในคลิปนี้เราจะพาไปดูวิธีการเดินทางเชื่อมนะคะ ระหว่าง KLCC กับ Pavilion ค่ะ นี่สำหรับคนที่ยังไม่เคยรู้ว่ามีเส้นทางนี้ หรือว่ายังไม่เคยเดินไปลองเดินเชื่อมกันดูได้นะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มต้นที่ KLCC ชั้น 4 นะคะ ตามหาร้าน Guardian หรือว่า Maybank ให้เจอจริงๆแล้วเนี่ยหาง่ายมากจะอยู่ชั้นเดียวกับสถานีรถไฟเลยนะคะ
ในระหว่างที่เราเดินมาก็จะมี
มันเป็นงานศิลป์ให้ทุกคนได้ชื่นชม
ใช่
ในระหว่างที่เราเดินมานั้นก็จะมีภาพศิลปะมาตามทางด้วยเพื่อที่เราจะได้ชมและไม่เบื่อนะคะ เมื่อเดินมาจนสุดทางแล้วเราจะเห็นคำนี้เลยนะคะ Link Bridge นะคะ ให้เดินตามต่อไปเนี่ยจะพบกับเหมือนเป็นฟู้ดคอร์ทเล็กๆ เพื่อที่คนเนี่ยจะสามารถมานั่งรับประทานอาหาร แล้วก็เป็นทางเดินไปยังอควาเรียมหรือว่าเป็นสวนน้ำของ KLCC ด้วยนะคะ ใครกลัวหลงกลัวเดินไม่ถูกนะคะ เดินตามคลิปนี้มาได้เลยนะคะ รับรองไม่หลงแน่นอนค่ะ
แล้วก็ออกมาจากนี้นะคะ ออกมาจาก KLCC แล้ว ก็จะเจอทางเชื่อมที่เดินต่อไปนิดนึง
จะขึ้นมานี่ KLCC แล้วก็ขี่พวกกินตัง walkway
Walkway
walk
Walkway
way
Walkway
ใช่แล้วค่ะหลังจากเจออควาเรียมนะคะ ให้เดินขึ้นบันไดเลื่อนมานะคะ จนสุดเนี่ยจะเป็นประตูอัตโนมัติ ให้เดินออกมาเลี้ยวขวานะคะ จะเจอทางออกรวมถึงเป็นบันไดเลื่อนขึ้นไปอีกนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็น Link Bridge แล้วนะ หลังจากที่เราเดินขึ้นบันไดเลื่อนของ Link Bridge มาแล้วนะคะ เขาจะบังคับให้เราเดินมาตามทางเดิน บางทีอาจจะมีแยกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ตรงนี้ไม่ต้องเลี้ยวไปนะคะ เขาจะเป็นการเลี้ยวเข้าตึก ลองสังเกตดูดีๆนะ ให้เดินตามทางเดินมาเรื่อยๆเลยค่ะ เราใช้เวลาเดินกันไม่นานค่ะ เต็มที่เลยเนี่ยก็จะประมาณสัก 10 นาทีนะคะ แล้วก็พอเราใกล้จะถึงเนี่ยเราก็จะเห็น Pavilion อยู่ทางด้านขวามือนะคะ จะเห็นเลย
ถึงแล้วจ้าพาไปเรียน
เอาล่ะค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึง Pavilion กันแล้ว หวังว่าข้อมูลในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยลองใช้ Link Bridge นะคะ ระหว่าง KLCC กับ Pavilion ถ้าชอบนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
Like and subscribe.
แล้วก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ บาย